อะโวคาโดหลายๆท่านเขาบอกว่ามันปลูกไม่ได้หรอกในพื้นที่ภาคกลาง พระอาจารย์บางท่านก็บอกว่าอย่าเสียเวลาปลูกเลยมันไม่ติดลูกหรอกในพื้นราบภาคกลาง ผมก็เลยทดลองเฮ้ยพอปลูกเสร็จแล้วมันมันติดผลดกแล้วมันก็ทำได้ ก็เลยเริ่มทดลองแต่ละพันธุ์แต่ละพันธุ์พอพันธุ์ไหนติดดก ผมก็ขยายพันธุ์ปลูก ไม่ใช่ปีเดียวนะอ่าปีแรกติดดก ปีสองเป็นไง ปีที่สามเป็นไง พอเข้าปีที่สี่เนี่ยเริ่มมีผลผลิตขาย รวมถึงทำต้นพันธุ์ขายด้วย ครับผมบุญพา รอชัยกุลครับผมสวน DP. Farm จุดเริ่มต้นของที่มาทำสวนตอนนั้นผมทำงานประจำอยู่ มีรุ่นพี่ชวนมาชวนมาหาที่ทำสวนเกษตรนะมาปลูกบ้านในช่วงเกษียณ เริ่มมาทำเกษตร แรกๆผมก็ไม่มีความรู้ก็ไปอบรมที่มอเกษตรกำแพงแสน ตอนนั้นจะมีคอร์สอะไรมะกรูดมะนาวพวกนี้ ผมก็ปลูกมะกรูดมะนาวฝรั่งผลไม้อะไรที่ไม่หวานผมตีว่ามันไม่อร่อยอะโวคาโดก็เป็นหนึ่งในนั้น จนผมไปชิมที่เวียดนามมันจะมีอะโวคาโดที่มีรสหวานด้วย เวียดนามจะเป็นประเทศที่ปลูกกาแฟติดอันดับหนึ่งในสามของโลกเหมือนกัน ปรากฏว่าเมนูที่ขายดีที่สุดคือสมูทตี้อะโวคาโดคนที่นั่นเขาจะกินอะโวคาโดเนี่ยสิบคนเนี่ยจะเดินมาเนี่ยจะกินแปดคนเลย แล้วก็อะโวคาโดเป็นเทรนด์สุขภาพและเป็นผลไม้ที่คนทั่วโลกเขารู้จัก ผมก็เลยเริ่มเอามาทดลองปลูกอะโวคาโดหลายๆท่านเขาบอกว่ามันปลูกไม่ได้หรอกในพื้นที่ภาคกลาง ถ้าเราเชื่อว่าเฮ้ยมันปลูกไม่ได้ผมก็คงไม่ได้ปลูกแล้ว ผมทดลองเนี่ยจริงๆอย่างละต้นสองต้นเองนะแล้วพอเสร็จแล้วมันติดผลแล้วแล้วติดผลได้ดกจริง ผมก็เลยทำพันธุ์ที่ติดผลแล้วเอาไปปลูกอะโวคาโดเพิ่งเข้าปีที่สี่ผลเริ่มที่จะขายได้ ก่อนหน้านั้นที่ติดผลก็จะมีต้นพันธุ์จะขายดีอันดับหนึ่งเหมือนกัน ตอนนี้มี สิบสอง สายพันธุ์ที่ติดผลแล้ว แล้วก็มีทดลองอีกประมาณ หกเจ็ด สายพันธุ์ ก็มีทั้งพันธุ์พื้นเมืองบ้านเรา แล้วก็พันธุ์จากต่างประเทศ จะมีพันธุ์บูนี่ พันธุ์ชมพูสยาม มาตอนหลังมาปีนี้เป็นพันธุ์คิวบา ผมดูแล้วว่าน่าจะถูกปากคนไทย รสชาติเขาจะประมาณปีเตอร์สัน จะมีความหวานฉ่ำน้ำนิดๆ จะไม่แห้งเหมือนแฮท พันธุ์บูนี่เป็นพันธุ์ที่ผมได้มาจากปากช่องฮะ เขาเอาพันธุ์บูเจ็ดกับพันธุ์ปีเตอร์สันฮะมาผสมกันแล้วก็ออกมาเป็นในพันธุ์บูนี่ รสชาติเขาเนื้อละเอียดเนียน มีความกลมกล่อม น่ารับประทาน สองถึงสาม ผลโล ลูกใหญ่ และราคาดี ช่วงนี้ราคาที่ผมเห็นนะ ณ ตอนนี้ สามร้อยห้าสิบ บาท ชมพูสยามเป็นอะโวคาโดผลใหญ่ที่มีรสหวาน แล้วก็เนื้อเยอะ ผลละ หนึ่งกิโล กิโลละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อันดับหนึ่งของเวียดนามที่ผมเอามาปลูกก็คือพันธุ์ศูนย์สามสี่ ศูนย์สามสี่ จะเป็นพันธุ์อะโวคาโดผลยาว เนื้ออร่อย คนกินอะโวคาโดเขาจะชอบ ศูนย์สามสี่ มาก แต่รสชาติเวลาซื้อมาไม่ค่อยได้ดี เพราะว่า หนึ่ง ผลจะเน่า เน่าบนบ้าง บางทีเก็บอ่อนบ้าง พอเก็บอ่อนเนี่ยปลายสุกข้างบนไม่สุกอะไรประมาณนี้ มันสุกไม่พร้อมกันทั้งลูก แล้วก็เปลือกเขาบาง ทำให้การขนส่งจากต่างประเทศมาบ้านเราเนี่ยมันช้ำ แต่ถ้าจากของจากบ้านเรา ส่งภายในผมว่าน่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ พันธุ์คิวบาที่สวนเนี่ยปีนี้ออกก่อนก็คืออยู่ช่วงประมาณสักเมษาพฤษภา แล้วก็ปีตสันบูนี่ประมาณพฤษภามิถุนารวมทั้งชมพูสยามด้วย แล้วก็กรกฎาถึงสิงหาก็จะเป็นพันธุ์บัคคเนีย จากนั้นก็จะเป็นบูเจ็ตบูเจ็ตนี่ก็จะประมาณตุลา แล้วก็มีพิงเคอร์ตันก็จะประมาณธันวา แต่ละพันธุ์ก็จะออกแต่ละช่วงแต่ละช่วงไม่ไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน เทคนิคเฉพาะพื้นราบภาคกลางที่ผมทำก็คือต้นไหนที่ติดผลแล้ว ต้นแม่ที่ติดผลแล้ว เอากิ่งจากตรงนั้นนะเอามาปลูก ก็คือวิธีของเราคือใช้กิ่งทาบ เราจะได้ต้นพันธุ์ที่โตไว แล้วปลูกแล้วอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทนแดดทนฝน ผมตัดแล้วก็เอามาพักไว้แล้วก็เสร็จแล้วก็เอามาปลูกเลย ประมาณห้าคูณห้าหรือหกคูณหกเนี่ยกำลังเหมาะสม ถามว่าสี่คูณสี่ก็ปลูกได้ไหม แล้วแต่พันธุ์อย่างเช่นพันธุ์ศูนย์สามสี่ปลูกสี่คูณสี่ได้ พันธุ์พวกแอมแฮดพวกมารูมาพันธุ์ที่แบบใบที่เขาชะลูดลงเนี่ยปลูกระยะชิดได้ ส่วนใหญ่ก็อะโวคาโดนี่เราตีว่าประมาณมะม่วง การปลูกดูแลอะโวคาโดน่าจะง่ายกว่านิดนึงน่าจะง่ายกว่า เพราะว่าให้น้ำอย่างเดียวต้นเขาจะโตอย่างที่ภาคเหนือเนี่ยเขาปลูกเขาไม่มีระบบน้ำด้วยนะ เขาให้ธรรมชาติ ผมจะให้ปุ๋ยประมาณเดือนละครั้ง ปุ๋ยนี่อาจจะสลับกันอย่างเช่น ปุ๋ยเคมีก็จะเป็นสูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า หรือ สิบห้า ห้า สามสิบ สลับกับปุ๋ยมูลไส้เดือน ช่วงที่มีออกผลผมฉีดแคลเซียมโบรอนด้วย ที่ชาวบ้านจะเรียกว่าขั้วเหนียวอันนี้ช่วยได้ อะโวคาโดนี่มีข้อดีอย่างหนึ่งคือแก่แต่เขายังไม่สุก ถ้าเราไม่ตัดเขามาพันธุ์ปีเตอร์สันเนี่ย สามถึงห้า วันเขาจะสุก พันธุ์บูนี่ เจ็ดถึงสิบ วันเขาจะสุก ถ้าเป็นบัคคเนียประมาณ สิบ วันถึง สิบห้า วันเขาจะสุก เหมาะแต่การขนส่งเราเราจะรู้ว่าเอ๊ะเราจะส่งประมาณกี่วัน ข้าวโพดที่ไร่ถ้าปลูกทั้งปีก็จะเป็นพันธุ์หวานแดง จะเป็นกระแสเงินสดของไร่ ก็เราจะมีข้าวโพดออกทุกทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละประมาณ ห้าร้อย โลถึงตันหนึ่ง ช่วงข้าวโพดเราจะปลูกดีช่วงประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเนี่ยช่วงนี้ข้าวโพดเราจะออกดีมาก เราจะปลูกทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์มีข้าวโพดออกทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ปรากฏว่าข้าวโพดช่วงนี้เราเราปลูกเกินเราล้นตลาดเราก็ไม่รู้จะเอาไปขายที่ไหน จุดที่สองประมาณเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาช่วงเดือนนี้ข้าวโพดจะถูกลาน้ำค้างบ้างต้นเหลืองบ้างจะได้ข้าวโพดไม่ดีเราจะขาดข้าวโพดช่วงนี้ทำยังไงให้ลูกค้ามีข้าวโพดตลอดผมก็เลยทำตัวข้าวโพดดีทอดไปเสนอผลตอบรับก็คือลูกค้าชอบมากเพราะว่าหนึ่งเขาไม่ต้องเอาไปเสียเวลาในการต้มไม่ต้องเสียเวลาในการปอกฝักลูกน้องเขาชอบแค่แกะแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยข้อดีอย่างหนึ่งที่ในมุมของลูกค้าก็คือเขาไม่ต้องเอาฝักสดเนี่ยไปแช่ตู้เย็นเพราะว่าฝักสดเนี่ยมันเก็บได้ประมาณเจ็ดวันในตู้เย็นสามวันในอุณหภูมิห้องปกติแต่ข้าวโพดเราเนี่ยก็คือสองปีแต่ถุงต้องไม่ขาดนะ <laughs> ถ้าตัดถุงแล้วก็คือควรที่จะใช้ให้หมดมันคือข้าวโพดต้มนั่นแหละเราปลูกแล้วเราขายได้หมดค่ะก็คือจากต่างต่างประเทศก็เริ่มมาติดต่อมาบ้างเราจะมีของพร้อมส่งอะประมาณช่วงปลายปี ทำเกษตรบนกระดาษก่อน เราควรจะปลูกยังไง แล้วก็ตลาดเราจะไปยังไง ลองเขียนแผนก่อน ลองแปลงเล็กๆก่อน ลองหาพืชที่แตกต่าง แล้วลองทดลองดู มันก็จะเป็นพืชของเรา ส่วนที่เราสามารถที่จะพัฒนา มันก็มีหลายตัวนะที่มันโอเค อย่างเช่นฝรั่งเนี่ยผมปลูกคนตอบรับมีความต้องการ แต่เราอาจจะไม่พร้อม บางช่วงอย่างเช่นฝรั่งที่ผมไม่ทำ หนึ่งก็คือต้องห่อ ต้องมีคนงาน ต้องดูแล แต่ส่วนที่ข้าวโพดอย่างอะโวคาโดเนี่ยผมไม่ต้องดูแลอะไรมาก ส่วนข้าวโพดเนี่ยหวานแดงเนี่ยเมื่อก่อนมีคนปลูกเยอะ พอถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะคนก็เลิกปลูกกัน ก็คือเรื่องตลาด ถ้าเรามีตลาดที่แน่นอนตลาดต่อเนื่องเนี่ยยังไงก็ไปได้